จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไปพลาดไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่เพราะเราร่วมใจ
งานวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวของพวกเรา Rock Brothers ครั้งแรกในรอบ
ครั้งแรก
เจ็ดปีนะครับ
เจ็ดปีครับผมเจ็ดปี
ครับ
ซีซั่นสอง
Rock Brothers มันก็คือพี่น้องชาว rock มารวมตัวกัน เป็นโปรเจกต์อันหนึ่งที่เราอยากจะสร้างมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใครจะสั่งไปใครจะสั่งมาใครเป็นคนออกคำสั่ง คุณจะสั่งใครผมไม่อยากฟังผมไม่ชอบเสียงดังๆ
การสร้างเพลงที่เคยโด่งดังมาแล้วเอามา cover เล่นกันใหม่ในแบบของ rock
เพลงใหม่ที่พวกเราร่วมกันแต่งขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราสำคัญมาก อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างที่สุด วันนี้ก็ได้เปิดตัวในสถานที่ที่ใช้คำว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
Perfect เป็นมินิคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างลงตัวมากและสถานที่ Mister Fox วันนี้ก็คือต้องขอบคุณเลยนะครับ
ขอบคุณมาก
ซึ่งขอบคุณแสงสีเสียงที่ช่วย support พวกเรา
เราไม่ได้มากันแค่เจ็ดคนครับ เรามาเยอะกว่านี้ เป็นปรากฏการณ์ rock ที่ทุกคนจะต้องประทับใจ
สามารถที่จะดาวน์โหลดแอป Mister Fox นะครับ เข้าไปจะพบกับพวกเราด้วยในหมวดของ Music Band นะครับ แล้วก็จะมีสาวๆ
ใช่ครับ
โหมดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ
การ live จากจากกลุ่มพวกเราด้วย
ทุกกิจกรรมบันเทิงมาจบได้ที่นี่ครับ
ครับ
ฝากติดตามพวกเรา Rock Brothers ในแอป Mister Fox Music Band ครับ
ฉันมันคนเป็นเป็นไม่ใช่หนุมานถ้าจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆแค่ say goodbye ให้ฉันมันคนเดินดินอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจไม่แรงดูรักให้แล้วก็รักคนตาย
เพราะมันไม่ใช่วัวนี่นะเพราะมันไม่ใช่ควายนี่นะผมก็มีสมอง ผมก็คนเหมือนกัน พูดกับผมดีๆก็ยอม